ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ สำหรับใครที่ต้องทำความสะอาดบ้านให้ฝรั่ง ผมมีคำหนึ่งมาฝากครับ tidy T I D Y tidy ครับ ออกเสียงว่า tidy คำว่า tidy มีความหมายว่าสะอาดเรียบร้อย เช่น The bedroom is very tidy ห้องนอนสะอาดเรียบร้อยมาก The bedroom is very tidy. Tidy ต่างกับ clean ตรงที่ว่า clean หมายถึงสะอาดนะครับ แต่ tidy หมายถึงนอกจากสะอาดแล้วยังเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย เช่น The children's bedroom isn't tidy. There are toys everywhere on the floor. ห้องนอนของเด็กๆไม่เรียบร้อย ของเล่นกระจายไปทั่วพื้น The children's bedroom isn't tidy. There are toys everywhere on the floor. กริยา tidy หรือ tidy up หมายถึงทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อย Could you tidy up the kitchen, please? คุณช่วยจัดห้องครัวให้เป็นระเบียบหน่อยนะครับ Could you tidy up the kitchen, please? หรือ I will tidy up the children's bedroom. ผมจะจัดห้องนอนเด็กๆ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย I will tidy up the children's bedroom. ผม แอนดรูว์ บิ๊กส์ คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ